ไม่ Electrocute ก็ Dark Harvest แหละเอาแต่พี่ว่าถ้าไปจังไม่รู้อ่ะพี่ว่า Dark Harvest น่าจะดีกว่าป่ะแต่ Electrocute มันก็ได้แหละมันเอามาแบบเน้น burst อ่ะเหมือนพี่ใช้น้อยยังไงก็ไม่รู้ว่ะเดี๋ยวขอแก้มือหน่อย Rengar นะก็พอได้อยู่ครับพอกดมั่วๆติดอยู่ เอาใหม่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 ผมว่าคอนแหละคอนก็ไม่แย่แหละเออลองลองดูอีกรอบแล้วกัน อันนี้ผมว่าใช้มาเป็น แบบนี้ก็ดีกว่าไม่เอา carry ไป bot lane ได้ปะไม่เป็นจะเลือกตัวอะไรวะกูอยากรู้อ่ะพูดลุ้นเลยอ่ะมันบอกว่ามันเล่น ADC ไม่เป็นอ่ะ เล่นอะไรอ่ะลุ้นว่ะ เจ้า ว้าว ว้าว ว้าวมาว่ะเซต bot lane ว่ะว้าวอีเวลีนครับคามิลทวิตเฟสทีโมว้าวตัวฝั่งนู้นจริงๆถ้าผมเกิดผม one shot ได้หมดเลยเนี่ยแต่จะเกิดหรือเปล่าแค่นั้นเองครับแต่ฝั่งนู้นถ้าเกิดก็น่ากลัวนะมันก็ burst เราตายเหมือนกันนะเออต้องระวังเหมือนกันครับแต่จริงๆ skin ที่ผมชอบอ่ะผมชอบสอง skin ครับของ Rengar คือ Night Hunter กับ skin ทะเลทรายแหละผมชอบสอง skin นี้สุดแหละไป let's go คือแบบว่า Rengar พอมันออกมันมี Dusk Blade ให้ออกผมว่ามันดูน่าเล่นเหมือนประมาณว่าเมื่อก่อนอ่ะ Rengar มันเป็นตัวที่แบบว่าพอเข้าไปใช่ป่ะ combo เสร็จปั๊บคือมันหมดแล้วอ่ะมันก็ต้องบวกบวกจนตัวตายอะไรเงี้ยแต่คือถ้ามันแบบมันมี Dusk Blade อ่ะมันกระโดดเข้าไปถ้ามันฆ่าได้ตัวหนึ่งอ่ะมันก็ยังอย่างน้อยมันมี wind walk ให้แบบให้เล่นมุมให้เล่นเชิงได้อยู่นะผมว่า Dusk Blade อ่ะเป็น item ที่ดีสำหรับ Rengar เลยแหละ ทีมนู้นสตาร์ทอะไรเนี่ยอยากรู้จังเฮ้ยเหมือน start red เลยว่ะ โอ้ยเลนบนโคตรดุเลยจาน ตื่นเต้นตื่นเต้นว่ะเล่น Rengar ว่ะเล่น Rengar สายดุก็มาว่ะ โอเคเวทได้หนึ่งบ่อครับโคตรคุ้มเวทอีกบ่อหนึ่งไปเลยใจมันถึงว่าโทษที โอเค อีฟแก๊งกลางเฮ้ยเรารอรับได้นะ อุ้ย อุ้ย แฟดกันหมดเลย ฟาร์มบนต่อชัวร์วิ่งเข้าฝั่งนี้ด้วยครับ safe แช่แช่
Hello, motherfucker.
ไอ้ยา
Gotcha, bitch.
เฮ้ย เอ้ย อ่า ที เอฟ ปะฟาร์มต่อ โอ้ โอ้กูปวดหัวเลย โอ้ my god โอ้ my god ขอบคุณรักที่ยังกลับมาช่วยกัน อ่ะฟาร์มต่อไปโอ้เท่ากับว่ารักนี่ทำดีมากเลยนะคือล่อมาเสิร์ฟให้ถึงที่เลยอะแล้วคือมันลากมาขนาดนั้นน่ะไม่บวกไม่ได้หรอกยังไงก็ต้องบวกโอ้ไม่บวกผมก็จะใจร้ายเกินเอาจริง โอ้บวกเก่งเล่นบนบวกเก่ง Gotcha, bitch. วู้ฮู้สวยงามฟิโอล่า เฮ้ยแต่อีฟอยู่ล่างคุณผู้ชมเวทได้นะเนี่ยเวทได้ยาวๆเลยเนี่ย ป่าบนเสร็จผมนะถ้างั้นอ่ะอีฟเอ้ย โหล่างไม่ได้เล่น Rengar นาน step แบบว่า cancel animation ผมไม่ค่อยคล่องเลยอะแต่ว่าก็ก็ก็พอได้อยู่แหละแต่มันไม่ค่อยคล่องเลยอะ ผมกำลังไปช่วยครับน่าจะมีมวยแล้ว เอ้าเวน โอ้โหมันไม่ซิกแซกกลับเลยว่ะ โอ้โหแล้วเอา shutdown ไปแจกด้วยนะเมื่อกี้ไอ้เนาะ สวยเพื่อนล็อกโดนโอ้โห โอ้โหโคตรเด็ดอะ ต้องรอให้อีฟ ulti อ้าวอีฟตายโอ้โหโคตรเด็ดโคตรเด็ดเอามังกรเลยถ้าอย่างเงี้ยเอามังกรเลยเซตเอาดิไปไหนอะโอ้โหมึงอ้อมขนาดนั้นเลยเหรอเซตเอาแล้วยังจะมีหน้ามาตีโอ้โห ที เอฟ กูแฟดหลบเลยผมหลบให้ลูกพี่เลยครับเชิญครับลูกพี่ stun มัน stun หมดแล้วกู โอเค ป้อมดีกว่าป้อมดีกว่า อยากได้มังกรว่ะผมเอามังกรเนี่ยคุณผู้ชมไม่ได้แก๊งนะมังกรอยู่เออฟิโอล่าไป
One, Enemy two, three, four.
Hello, motherfucker.
เฮ้ยโอ้ ที เอฟโอ้ ที เอฟไม่นะเพื่อน โหมันอุตส่าห์ช่วยผมว่าผมโคตรรู้สึกขอบคุณ <laughs> ไม่ได้รู้สึกผิดเลยรู้สึกขอบคุณครับที่ตายแทนผม ผมฆ่าจินได้ปะคุณผู้ชมของมีแค่นี้ ผมว่าได้นะรอเซตมาครับ สวยงามสวยงาม โอเคเดี๋ยวผมฟาร์ม wave นี้เสร็จผมกลับบ้านเอาของก่อน โอเคเรียก ulti ที เอฟ ได้ครับโคตรคุ้มเลยผมมีตังสามพันแล้วต้องออกของก่อน ไปลุยต่อครับฆ่ามันได้ปะตรงกลางกำลังไป
I'm like, even though I only have a mat on the floor, I think it's in the bed.
โอ้
Oh, Faker may be in trouble here. Death Mark tries to clean it up for Ryu. Oh, look at the cleanse.
โอ้
Look at the moves.
โอ้โอ้นึกว่าจะฆ่าไม่ได้แล้วเมื่อกี้อะเอาจริง
Faker!
อ้าวแฟดอย่าแฟดดอน โอ้ขอบคุณ ขอบคุณที่เอาตัวนู้น ขอบคุณครับเอ้ยลาไม่ทัน เกมนี้เราคุมเชิงได้ดีนะแต่ว่า score kill มันไม่ได้ห่างกันเลยนะ กลับบ้านดีกว่า พันห้าเชี่ยมาไงวะเนี่ย
Surprise, motherfucker.
ผมไม่น่า โอเค สวยงามอลามแท้ อ้าวอีฟ อู้โคตรแรงแล้วก็โคตรเจ็บด้วยผมอะกลับบ้านก่อนดีกว่าถ้าอย่างเงี้ยกลับเถอะมีคนมีคนมีคนอยากลองของมีคนอยากลองของ มีคน มีคนอยากลองของกลับดีๆไม่ชอบแมว แมวแมว What โอ้โหคุณผู้ชมผมก็ main Rengar เหมือนกันนะจริงๆโอ้โห main Rengar comeback เหรอเนี่ย โอ้โหดูการกระโดดโอ้โหถ้าไม่เซียนจริงทำไม่ได้นะเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ย โหไม่รอดละถ้าอย่างนั้นอะโดนลัก ทำไมมันอยู่นานจังวะ คิดว่าจะรอดเหรอวะคิดว่าจะรอดเหรออีฟมึงอยู่ไหนเนี่ยเอ้าผมเปิดตีหาอีฟไม่เจอ เอ้าโอ้ยเมาลั่นโอ้ my god แล้วโอ้โห พุ่งใส่กีฟเฉยเลยงงไหมล่ะนั่นนะ
Gotcha, bitch.
กอดไลโด อืมลาช็อตโต โอเค one hit kill ต้องมาแล้วแหละโอ้โหมาแน่นอนครับเกมนี้ snowball ขนาดนี้ครับยังไงก็ได้ครับผมโดดใส่ใครนี่คือทีเดียวต้องมีหายอ่ะผมบอกเลยนะหนึ่ง combo เนี่ยคือตายแน่นอน สองพันเท่าไหร่สองพันสามผมได้ละขายนี้ออก ขายปืนไปพร้อมบวกเฮ้ยจินฉันเห็นเลือดนายแล้วฉันไม่ไหวแล้วนะฉันกระส่ำกระส่ายแง่ แง่วิญญาณแมวออกล่าแง่แง่แง่ แง่ แง่ หายไปเลยไม่เคยหวนคืนมา ขอโทษเฮียโมมันเห็นเลือดผมมันใส่ผมเลยอะโมขอโทษ
Surprise, motherfucker.
<laughs> เลือดอะไรของมันวะโอเคมังกรครับไม่เอาไม่สนไม่กลัวมาเหอะ โอเค เอาวะ เด็กน้อยมันอยากโดน ก็จัดให้เด็กมันซะหน่อย โอ้ อ่า อ่าทำไมรักรักทำไมไม่ skill ให้เร็วกว่านี้อ่ะโทษเพื่อนเฉย <laughs> ผมโดนซีซีจนตายอ่ะแม่ง stun เสร็จแล้วแม่งล็อกต่ออ่ะเชี่ย ที เอฟ ออกอย่างงี้โคตรโคตรมึนอ่ะ อ่ะโดนแล้วนะไปแย่กับแย่มันทำไมอ่ะอ้าวตายอ้าวตายแล้ว อ้าวไม่รอด คอนผมได้ใช้ติดบ้างไหมนะ สองร้อยห้าสิบเว้ยได้ใช้อยู่ เฮ้ย โคตรเมนอ่ะ เฮ้ย ตันอาหลบโอ้โหความหล่อหายหมดเลย อุ้ย หลบเย่ เย่ผมเปิด ulti เลยผมผมเปิด ulti นั่งอยู่บ้านเลยผมมั่นใจผมมั่นใจว่า ulti ผมไปพอดีเป๊ะผมคำนวณมาหมดแล้วพอดีเป๊ะพอดีเป๊ะมาทางนี้เซตเฮียอย่าดึงไปไกลดิเออบางนี้เออเหมือนมันรู้อะ เออดีดีดี อืมพอดีอ่ะขอบใจมากที่ถอยไปลิฟต์จะหมดพอดี ฮัลโหล หน้าหมันไส้อะดิทีโม่ว่ะไม่ไหวแล้วเดี๋ยวกำหมัดแล้วนะ <laughs> เอาจริงผมอยากขึ้นโยมุไหมเอาจริงมันจะได้แบบวิ่งใส่ได้ไวๆหน่อยอย่างนี้ผมรู้สึกมันไม่ทันใจยังไงก็ไม่รู้ว่ะแต่รู้สึกว่า item เรามันจะตันแล้วแหละพอเราออก ไอ อี เสร็จชิ้นสุดท้ายน่าจะเป็นตัดซับทีนอะป้อมกลางแรกไปเลยครับอย่าไปออเสียเวลาจริงตีป้อมแป๊บเดียวก็แตกแล้วเนี่ย <laughs> เฮีย เชี่ยโคตรแรงเลย เชี่ย เชี่ยอ้า อ้า ผมอยากออกปลดสถานะแล้วผมว่าผมขึ้น Edge of Night ดีกว่ามั้งหรือไม่ก็ปลดสถานะดีกว่ามั้งเนี่ยดูทรงแล้วมันมันไม่ไหวว่ะซีซีมันน่ารำคาญเกินอ่ะ เฮ้ยมันเกินไปว่ะ ที เอฟ มันเกินไปว่ะ เกินไปเกินไป เฮ้ยฟิลล่าใส่เอ้า เอ้า อุ้ยโอ้โหน่าจะสับอีกทีนึงไปเลยคุณผู้ชมเมื่อกี้เนี้ยผมผมกล้าเดินเข้าหญ้าเว้ยพอได้ Edge of Night แล้วแล้วเดี๋ยวเราค่อยขายปืนทิ้งแล้วก็ไปออกพวกแบบว่าปลดสถานะอีกอันหนึ่งเออเออเอางั้นดีกว่าเอางั้นดีกว่าคุณผู้ชมไม่งั้นไม่ไหวครับซีซีมันมันหนาเกินอ่ะมันหนามากโอ้ ที เอฟ ตัวนี้มันเล่นเด็ดเหมือนกันนะ อ้าวฉันเจอน่ะฉันเจอของดีฉันเจอของดีน่ะเชี่ยตีผมจะหมดไวจังวะ ถาม โอ้เสียแฟดฟรีอีกกู กลับบ้านดีกว่า เอ้าทีมผมตายกันหมดเลยอะไรครับเนี่ย ชิปหายแล้วการไงล่ะครับทีนี้พ่อคุณเอ้ยผมต้องเอาใครก่อนวะต้องเป็นจินอยู่แล้วแหละเนาะเพราะว่าตัวอื่นผมน่าจะฆ่าไม่ตายวะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้เจอแฟดทีเออแดกเออแดกเลยทำไมผมกระโดด combo มันไม่ตายวะกล้าเกิน สวยสวยเพื่อนสวย
Five minutes later.
ผมถ้าให้ผมเดานะเขาจะเปิดบารอนครับเพราะฉะนั้นผมดันไม่งั้นคามิวก็จะ ulti ฆ่าผม มาละ คุณผู้ชมดูผมโดนซีซีดิอาจารย์ซีซีน่ารำคาญเกิน เซตกูทำอะไรเนี่ย เซตมึงทำอะไรเนี่ย ไอ้ยา ไอ้ยา ไอ้ยามังกรไฟเฮียมังกรไฟ โอ้กำลังไป ฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามันเพื่อนกูมาแล้ว โอ้ ไง ไง เมื่อกี้ตีตี โชว์หน่อยดิ พุ่ง เออถ้าให้ผมเดานะถ้าผมอ่านเกมไม่ไม่ผิดนะเดี๋ยวมันจะต้องเอาปูปูหน้าบารอนครับผมก็จะไปฆ่ามันต่อมึงโดนแน่อีเวลีน มึงโดนแน่เนี่ยปูยังไม่มาด้วย มึงโดนแน่อีเวลีน มึงโดนโอ้ยเชี่ยมึงตามไกลจังวะ อีเวลีน เนี่ย ง่าแฟดออกมาเออเออเออเจ็บเออเจ็บเอาป่ะเอาป่ะเอาไงเอาไงเพื่อนผมมานะ <laughs> บารอนเอาไหววะคุณผู้ชมผมอยากลองดูอะ อู้หู damage Rengar สายนี้แม่งโคตรโคตรสุดใครจะคิดว่าผมเอาบารอนน่ะถามจริงโอ้แล้วแป๊บเดียวด้วยไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น โอ้ เอาดีครับรออะไรอ่ะ โอเคกลับบ้านก่อน อ่ะลองดูครับไม่รู้ work เปล่าพอดีรวยอ่ะอยากเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนได้หมดอะครับตอนเนี้ย
One, two,
เฮ้ย
three,
เฮ้ย
four.
เฮ้ย ชิบหายละ
Gotcha, bitch.
โอ้โห โอ้โหโคตรเจ็บเลย
Surprise, motherfucker.
พร้อมล่าง พร้อมล่างเลยเพื่อน อ๋อดันเซตดันดันไปเลยไม่ต้องไปกันดันไปเลยมึงดันไปเลยเฮ้ยเซตไม่ใจอ่ะโอ้โหไม่กล้าได้กล้าเสียเลยอ่ะเพื่อน โอ้โหจริงน่าจะดันอ่ะเชี่ยแพ้เฉยเลยเอาเอาคิวไปทำไรวะเนี่ยเอาคิวมาทำไมวะเนี่ย อ่า จี จีครับผม ไม่เห็นจะโหดเลยตัวอะไรก็ไม่รู้ฆ่าไปตั้งยี่สิบกว่าตัว
A fitting prize.